ร้อยครับลงไปยิงอีกสายหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนลำกล้องครับ แย่ไหมลำกล้องแย่ไหมตรงนี้ ตายใช่ไหม
เออเองก็ปรับดิแล้วก็เป็นคลิปพี่ไป
ยิงอีกสายเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวหยุดนะเดี๋ยวจะ ให้เปลี่ยนลำกล้องอีกรอบหนึ่ง บรรจุไปอีกหนึ่งสายครับแล้วทำการยิงครับอีกหนึ่งสายเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนลำกล้อง ถ้ามันคลายครับเอาประแจไปขัน ขึ้นมาอีกเนาะขึ้นมาอีกนั่นแหละดูมันตรงไหมมันเราเล็งไปมันพอดีไหม จุดขาเข้าไปในธนูนั่นแหละ เอาแต่ละกองร้อยครับบรรจุกระสุนครับแล้วยิงต่อเลยอีกสายหนึ่งเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับเปลี่ยนลำกล้องอีกทีหนึ่ง ยิงอีกสายหนึ่งยิงร้อยหนึ่งอ่ะ
ได้แล้ว ร้อนจัด พี่จะค่อยๆยิงแล้วกัน
มันจะไม่ติดใช่ไหม
ปืนไหนพร้อมแล้วก็ยิงเลยครับ เสร็จแล้ว เป็นลำกล้องเป็นลำกล้อง